สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการที่จะเจอโปเกมอนป่าตามที่นิสัยที่เราต้องการนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยนะครับ ก็คือ ability synchronize นะครับ ก็สามารถหาได้ที่ไหน โปเกมอนที่เราจะใช้นะครับ ซึ่งเป็นโปเกมอนสามัญเลย ก็คือเคซี่ครับ จะเป็นเคซี่หรือยุงเกเลอร์ก็ได้ครับโปเกมอนเคซี่เนี่ยก็จะสามารถหาได้ในช่วงต้นเกมนะครับ ทุกคนน่าจะเจอกันนะครับสำหรับเคซี่เราก็ต้องมี ability synchronize ครับ ability synchronize เนี่ยก็จะทำให้เราเจอโปเกมอนป่าครับตามนิสัยของเคซี่นะครับ ก็จะมีโอกาส 50-50 นะครับ อย่างนิสัยของยุงเกเลอร์ของผมนะครับ ก็จะเป็นนิสัย Jolly นะครับ ซึ่งจะเป็น เพิ่ม speed ลด Special Attack นะครับ วิธีง่ายๆครับ เราก็ต้องเอาตัวที่มี ability synchronize ครับไว้ตัวแรกนะครับ แล้วก็มาเจอกับโปเกมอนป่าครับ ในวิธีอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้กับพวกเทพได้เช่นกันนะครับ ซึ่งต่อไปนี้นะครับ ผมก็จะมาหาเมตามอนนะครับ ก็อยากได้นิสัย Jolly นั่นเอง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอกับเมตามอนแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ปายุงเกเลอร์ออกไป ซึ่งมี ability synchronize นะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็เริ่มจับมันได้เลยนะครับ จะจับยังไงก็ได้ ซึ่งเมื่อเอาออกมาตัวแรกแล้วเนี่ย ability มันก็ทำงานครับ แต่ว่าจะมีโอกาส 50-50 นะครับ ว่าเมตามอนที่เราเจอเนี่ยมันเป็นนิสัยที่เราต้องการหรือเปล่า บางทีก็จะไม่ได้ครับ บางทีก็จะได้ ก็ต้องพยายามกันนิดนึง ตอนนี้ผมสามารถจับเมตามอนได้แล้วนะครับ งั้นเรามาดูครับว่าเมตามอนตัวนี้นะครับ นิสัย Jolly หรือเปล่า ใช่เลยครับ นิสัย Jolly ครับ เป็นไงครับ ก็มีโอกาส 50-50 ซึ่ง 50 อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมโชคดีนั่นเอง งั้นเรามาดูวิธีที่เราจะจับเทพดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ทาพุโคโค่นะครับ มาคราวนี้ผมจะเปลี่ยนนิสัยครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นนิสัย Timid นะครับ ก็คือจะเพิ่ม speed ลด Attack นะครับสำหรับที่ผมอยากจะได้ทาพุโคโค่ครับ ผมอยากได้นิสัยนี้นะครับ ผมก็เอาไว้ตัวแรกนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็จะมีโอกาส 50-50 นะครับ ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเกิดเราจะเจอเทพอย่างเงี้ย เราควรจะ save ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ค่อยเริ่มจับ แต่ว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ย เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะใช้ Master Ball เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เอาล่ะ งั้นเรามาดูกันเลยครับว่า ability synchronize นะครับ จะสามารถทำให้ทาพุโคโค่ของเราเนี่ย มีนิสัยตามที่เราต้องการหรือเปล่า ได้จริงๆด้วยครับสำหรับนิสัย Timid นะครับ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะอยากได้นิสัยเทพที่ทุกคนต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตามอนหรือว่าจะเป็นเทพนะครับ โดยเฉพาะเมตามอนเนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้บ่อยเลยนะครับ ก็ต้องตามล่าเมตามอน แล้วก็ให้ได้นิสัยที่เราต้องการเพื่อจะมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ โอเคครับ งั้นเราก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ งั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ